ว้าวว้าวว้าว วิว เอ่อผมอยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าเนี่ยครับ ก็อยู่เอ่อบนเขา ตรงเนี้ยนะ เอ่อพระธาตุสี่คูบา สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับ โอรีบออกมาแต่เช้าผมกลัวฝนตก อ่าเพราะว่าไม่เห็นแดดมาประมาณนะครับห้าวันแล้วครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไม้โบราณเลยเป็นบ้านบ้านไม้เนาะส่วนวันนี้ผมอยู่ที่เอ่อบ้านหนองล่องนะเพื่อนนะ ก็สำหรับเพื่อนและก็ท่านผู้ชมเนาะที่มีความสนใจในส่วนของบ้านเนี่ย วันนี้มีนำเสนอหนึ่งหลังนะฮะเพราะว่า เจ้าของทรัพย์ มีความประสงค์ที่อยากจะขายนะฮะ บ้านหลังนี้สร้างเสร็จหนึ่งปีเท่านั้นเอง บ้านสภาพผมเมื่อกี้นี้ผมเข้าไปดูภายในแล้วก็ด้วยอายุบ้านหนึ่งปีเนาะสภาพบ้านก็ยังใหม่เนี่ยนะฮะจะเป็นบ้านสไตล์ลอฟ ด้านนอกเนี่ยจะเป็นปูนแล้วก็เป็นปูนขัดมันนะเพื่อนนะ แล้วก็ลักษณะลอฟเนี่ยมันจะเป็นแบบเพิงหมาแหงน ส่วนบ้านนั้นประกอบไปด้วยสองห้องนอนสองห้องน้ำและหนึ่งห้องครัวนะฮะนี่ แล้วก็เนื้อที่ใช้สอยเนี่ยนะฮะบริเวณในส่วนของ บ้านเนี่ยเจ้าของทรัพย์แจ้งว่าเก้าสิบแปดตารางเมตรนะฮะในส่วนของพื้นที่ใช้สอยส่วนเนื้อที่ของบ้านเนี่ยทั้งหมดเจ็ดสิบสามตารางวาครับผมแล้วก็เจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น นะฮะ แล้วก็ทางด้านนี้อันนี้ประตูเนี่ยผมไม่ได้เปิดหมามันจะออกนะ อันนี้ประตูประตูตรงนี้นะฮะ อ่าเป็นประตูอ่า ปิดเปิดเนี่ยอ่าแล้วก็ในส่วนของถนนด้านหน้าเนี่ยเมื่อกี้นี้ผมลองวัดดูแล้วกว้างห้าเมตรนะฮะถนนเป็นถนนคอนกรีตนะครับนี่ให้ชมในส่วนของถนนนะ แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านใหญ่เลยมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยว เอาความกว้างของประตูตรงนี้ก่อนสี่เมตรห้าสิบนะฮะเข้าออกสะดวกสบายเลยแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยถนนมันจะเป็นตรงนู้นนะมันจะแยกไปอีกอาจจะมีเพื่อนบ้านฝั่งนู้นเนาะเพราะฉะนั้นทำให้ถนนหน้าบ้านเนี่ยมันก็กว้างขึ้นไปอีกก็น่าจะประมาณแปดเมตรนะแต่ส่วนทางเข้าเนี่ยประมาณห้าเมตรนะ แล้วก็มีบริเวณรั้วรอบขอบชิดเนี่ยฮะที่เป็นกำแพงปูนเนี่ยนะฮะ นี่เมื่อกี้นี้ผมเอาโดรนถ่ายภาพมุมสูงเดี๋ยวท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นในส่วนของภาพมุมสูงของบ้านหลังนี้เนี่ยนะฮะนี่ แล้วก็บ้านเลขที่ เก้าสิบแปดทับสี่ นะฮะบ้านดอกเหงื่ออำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูน แล้วก็บ้านมีการติดตั้งเหล็กดัดแล้วนะฮะเห็นไหม ส่วนด้านบน ด้านข้างเห็นไหมครับ อ่าฝ้าเนี่ยมันจะมีรูช่องระบายอากาศ อ่าข้อดีคือเวลาแสงมันส่องเข้ามาเนี่ยมันทำให้อากาศภายในบ้านเนี่ยมันไม่ร้อน นี่เห็นไหมฮะ โอ้แล้วก็เสาเนี่ยก็คือติดด้วยหินกาบเลยนะเห็นไหม อ่าอายุบ้านหนึ่งปีนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะอายุบ้านหนึ่งปีแล้วก็บ้านหลังเนี้ยห่างจากตลาดนัดอ่าแล้วก็เซเว่นไฟฟ้าสถานีตำรวจอ่าแล้วก็ตลาดสดเนี่ยใช้ระยะเวลาเดินทางเพียงแค่สามนาทีเองนะครับไม่ไกลครับผม แล้วก็ให้เอ่อท่านผู้ชมนะฮะ ชมในส่วนของรอบๆบ้านนี่ก็มีบริเวณรั้วรอบขอบชิดนะฮะมีเพื่อนบ้านนะครับ เห็นไหม อ่าตรงนี้ก็จะมีอ่าโต๊ะ มานั่งอ่าแล้วก็ในส่วนของบริเวณรอบๆบ้านเนี่ยนะฮะมีรั้วรอบขอบชิดชัดเจนเห็นไหม ปึ๊บอ่าตรงนี้ก็จะเป็นกันศาสตร์ตรงเนี้ยเอ่อมันสามารถเข้าไปห้องครัวได้ตรงฝั่งนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นเอ่อเนื้อที่เอาไว้ปลูกพืชปลูกผักสวนครัวเนี่ยนะฮะเนื้อที่ยังเหลืออยู่เลย อ่าย้ำเนื้อที่นะฮะเจ็ดสิบสามตารางวา ส่วนพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านเนี่ยเก้าสิบแปดตารางเมตรนะเพื่อนนะ นี่ สวยงามเลยสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้าน แล้วก็ต้นไม้กล้วยไม้เนี่ยผมคิดว่าเจ้าของเขาน่าจะให้นะฮะ นี่ ประตูผม ไม่ได้เปิดนะหมามันจะวิ่งออกนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้อ่ะมาดูในส่วนของฝั่งนี้ก่อนนะฮะก่อนที่จะเข้าไปดูในส่วนของตัวบ้านเนาะ เนี่ยนะฮะมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดนะฮะ ตรงด้านมุมนี้ก็มีเจ้าที่นะศาลพระภูมิ แล้วก็มาฝั่งนี้นี่ เนี่ยก็เทปูนเนี่ยสามารถเดินรอบบ้านได้เลยนะฮะ เห็นไหมแล้วก็ดูด้านบน ติดตั้งเหล็กดัดแล้วเรียบร้อยเห็นไหม อ่าเป็นบ้านสไตล์ล้อเป็นบ้านสมัยใหม่เนี่ยแหละฮะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของภายในบ้านกัน ส่วนต้นเสาเนี่ยติดด้วยหินกาบเห็นไหมนี่สวยงามเลย ปึ๊บเดินขึ้นบันไดมาห้าขั้นอ่าก็จะเข้ามาในส่วนของบ้าน อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของบ้านกันฮะ เนี่ยมันตามเนี่ยเห็นไหม ปิดก่อนปิดปิดก่อนปิดก่อน อ่าโอเคทีนี้พอเข้ามาในส่วนของบ้านอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถง เห็นไหมฮะกระเบื้องเจ้าของอ่าซับนะฮะเลือกใช้กระเบื้องสี่สิบคูณสี่สิบตรงนี้จะเป็นห้องโถงเห็นไหมแล้วก็เป็นห้องนั่งเล่นอย่างเงี้ยอ่าก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ลักษณะนี้เออกระจกเนี่ยรอบทิศทางเลยอ่าเราอยู่ในบ้านเนี่ยคือเราไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้เราอาศัยเปิดกระจกเนี่ยอากาศเข้ารอบทิศทางเลยนะ โอ้สวยงามเลยส่วนความสูงอ่ะความสูงจากพื้นนะฮะขึ้นฝ้าด้านบนเนี่ยสองเมตรแปดสิบนะฮะแล้วก็ด้านบน จะเป็น ฝ้าแขวนหรือฝ้าทีบาร์เห็นไหม แล้วก็มีติดตั้งไฟซาลาเปาอ่าก็จะประมาณนี้อ่าทีนี้เราไปดูในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งขวามือนะฮะห้องนอนห้องที่หนึ่ง สามจุดหกคูณสี่จุดเก้า เมตรครับผมนี่เมื่อกี้นี้ผม ได้เข้ามาทำการวัดแล้วนี่ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะฮะ ห้องน้ำ สองจุดสองคูณหนึ่งจุดห้า เมตรนะ เนี่ยส่วนกระเบื้องในห้องน้ำเป็นกระเบื้องอย่างชนิดหยาบ สามสิบคูณสามสิบ นะฮะ นี่ก็จะเป็นสไตล์ loft ก็จะเป็นงานลักษณะนี้นะฮะเป็นปูนเปลือยแต่ปูนเปลือยนี่คือมันเคลือบแล้วนะฮะเคลือบเงาแล้วเรียบร้อยเห็นไหม อ่าก็จะมีอ่างล้างหน้าแล้วก็มีชักโครก แล้วก็มีในส่วนของหน้าต่างบานเล็กอ่าสำหรับเป็นช่องระบายอากาศเนี่ยนะฮะเห็นไหมอ่าก็จะประมาณนี้นะฮะอันนี้ในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งทีนี้เรามาดูในส่วนของห้องนอนห้องที่สอง ห้องนอนห้องที่สองเนี่ยถัดมาตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็สามารถทำเป็นห้องพระได้นะอันนี้ที่ผมสังเกตดูเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยน่าจะทำเป็นห้องพระแหละตรงนี้แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้ด้วยเห็นไหม ด้านบนก็จะเป็นฝ้าทีบาร์แล้วก็มีไฟซาลาเปาเนี่ยนะฮะแล้วก็มาในส่วนของห้องนอนที่สองตรงนี้ เปิดม่านมาตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับนี่ กันยุงกันแมลงเนี่ยหมายความว่าเราไม่ต้องเปิดประตูเราเปิดประตูทิ้งไว้เลยแล้วก็เราเปิดห้องเนี่ย เนี่ยมันจะดูดอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของห้องนอนห้องที่สอง ห้องนอนห้องที่สอง สามจุดเก้าคูณสามจุดห้า เมตรนะฮะ นี่ห้องนอนห้องที่สองก็จะประมาณนี้เห็นไหมแล้วก็ห้องนี้ก็เออมีการติดตั้งแอร์แล้วเรียบร้อยเห็นไหมด้านบนจะเป็น ไฟซาลาเปา แล้วก็เป็นฝ้าทีบาร์นี่ จะประมาณนี้นะฮะ โอ้เป็นไงครับ ถูกใจไหมครับถูกใจยกหูเบอร์เดิมฮะศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำอ่ะทีนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำเอ่อ สองจุดสองคูณหนึ่งจุดห้า เมตรนะฮะห้องน้ำกระเบื้องเจ้าของเลือกใช้ สามสิบคูณสามสิบ เป็นกระเบื้องชนิดหยาบแล้วก็มีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเห็นไหมฮะไฮเออร์ นี่ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ ห้องน้ำตรงนี้ซึ่งเป็นห้องนอนห้องนี้นะฮะด้านข้างเนี่ยมีประตูสามารถเดินทะลุมาในส่วนของห้องครัวได้เลย นี่ตรงนี้เราก็ปิดตรงนี้ได้ เนี่ยนะเดินมาปุ๊บก็ทะลุห้องครัวในส่วนของห้องครัว ความกว้าง สี่จุดห้าคูณสามจุดหนึ่ง เมตรนะฮะ สามจุดหนึ่ง เมตรมานี่นะฮะ สี่จุดห้า จากตรงนี้นะฮะยาวมานี่เลยไปชนตรงห้องน้ำเนี่ยนะฮะ สี่จุดห้า เมตรแล้วตรงนี้ก็เป็นพอเป็นเคาน์เตอร์ อ่าทำเป็นห้องครัวแล้วก็มีซิงค์ล้างจานด้านล่างนี่จะเป็นห้องเก็บของเห็นไหมฮะ นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะเห็นไหมส่วนหน้าต่างเนี่ยรอบทิศทางเลยผมถือว่าดีมากๆเลยนะหมายความว่าเราอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็ไม่ต้องเปิดแอร์เลยแล้วพัดลมเราก็ไม่ต้องเปิดด้วยเพราะว่าอากาศมันสามารถเข้าได้รอบทิศทางเลยเห็นไหมนี่ โอ้สวยงามเลยครับแล้วอีกอย่างคือสะดวกสบายด้วยเดินทางไม่ไกลเนาะเตลาดเวียงหนองล่องเนี่ยเป็นตลาดใหญ่เลยนะเพราะว่าผมเคยไปเเป็นตลาดตลาดเอออยู่ติดถนนเลยก็เดินทางจากบ้านเนี่ยเออใช้ระยะเวลาเพียงแค่สามนาทีเองเป็นตลาดนัดขนาดใหญ่เลยมีทุกวันอาทิตย์นะฮะแล้วก็ธนาคารเซเว่นตลาดสดเนี่ยก็เดินทางเพียงแค่สามนาทีไม่ไกลเนาะเพราะว่าอยู่ในตัวอำเภอเลยแล้วก็รอบๆดูฮะมีเพื่อนบ้านเห็นไหมครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยหมู่บ้านหนองล่องเนี่ยนะฮะ เนี่ยพอเลยจากบ้านเราเนี่ยเลยไปเดี๋ยวก็จะมีเพื่อนบ้านตรงนี้รู้สึกจะเป็นบ้านนอร์ดิกเนี่ยนะฮะทรงเขา อ่าบ้านนอร์ดิกสไตล์อังกฤษเนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะเห็นไหมอ่าโอเคนะฮะก็ย้ำ เอ่อเนื้อที่อีกครั้งหนึ่งฮะเนื้อที่เจ็ดสิบสามตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น นะฮะเนี่ยนะครับนี่เพื่อนบ้านเห็นไหม โอ้เนี่ยยิ้มเนี่ยเขาคงงงนะไอ้คนนี้มันมาทำอะไรวะเห็นไหม นี่โอเคนะฮะเดี๋ยวให้ ชมบ้านอีกครั้งหนึ่งก่อนปิดคลิปครับผมเห็นไหมด้านบน นี่แล้วก็เดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงครับผมเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม